สวัสดีค่ะ sanno story คลิปนี้ค่ะ มาชมผลงานของพี่ซันซันกันค่ะ พี่ซันซันใช้รูปตัวเองนะคะ เป็นแบบ แล้วก็วาดไปชมวิธีการวาดของพี่ซันซันกันเลยค่ะ ไปเลย ฝากช่อง sanno story ด้วยนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้ผมกับน้องไปนานๆด้วยนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิป